ถ้าก้าวไกลจะไม่อยู่ในรัฐบาลก้าวไกลเขาถอยไปเอง ผมคิดว่าถ้าเอาจริงเนี่ยจบที่คุณเศรษฐาหรือไกลสุดนะ
คุณอุ๊งอิ๊ง
ก็แปลว่าคุณเศรษฐาถูกหักหลัง
ถ้าผลมันไม่เป็นอย่างที่เขาคาดหวังครับอาจารย์8พรรคไม่ได้อยู่ด้วยกันโดยเฉพาะ2พรรคใหญ่เนี่ยอาจารย์จินตนาการภาพมันจะเกิดอะไรขึ้นเพื่อจะคิดเป็นข้อคิดเตือนใจเอาไว้อาจารย์
ผม ลองจินตนาการนะครับในวงของพรรคเพื่อไทยเขาคุยอะไรกันมันก็จะมีเสียงหลายเสียงใช่ไหมแต่เสียงอย่างที่ผมพูดอยู่เนี่ย ก็มีเสียงแบบนี้อยู่ในวงประชุมแน่นอน เรื่องนี้ ถ้าจะไม่รวมกับก้าวไกลต้องให้เขาลุกไปเอง เราไปเอาเขาออกไปเนี่ยเราเสียถูกไหมฮะแล้วตรงเสียงตรงนี้ผมเชื่อว่าชนะ เราจะเห็นได้ว่าดังนั้นเนี่ยทุกครั้งที่เป็นท่าทีเป็นทางการเพื่อไทยเขาจะออกเป็นทางการนะให้สัมภาษณ์อีกเรื่องนะบางทีก็แล้วแต่แต่ว่าชัดเจนว่า จะให้ก้าวไกลสนับสนุนให้ก้าวไกลเป็นรัฐบาลและเป็นนายกอย่างถึงที่สุดเต็มที่อะไรต่างๆก็แปลว่าอะไรครับเขารู้ไง ว่า14พฤษภาคมเขาแพ้ก้าวไกล มันก็เป็นบทเรียนของเขาใช่ไหมครับว่าทำยังไง
เพราะไม่งั้นเขาตั้งแข่งตั้งแต่แรกไปเลยไม่ดีกว่า
ใช่ผมย้ำว่าเพื่อไทยเนี่ยเป็นรัฐบาล
ถูกไหม
ทุกสูตร แล้วดีสุดคือเป็นนายกด้วยซึ่งตอนนี้มาถึงแล้วไงเวลาตรงนั้นก็เหลือแค่ว่าขึ้นอย่างสง่างามคือผมหมายถึงว่าถ้าก้าวไกลจะไม่อยู่ในรัฐบาล เหตุผลคือ ก้าวไกลเขาถอยไปเอง แต่ด้วย การไปเจรจาแล้ว พรรคอื่นที่จะมาเติมพรรคที่9ที่10ตั้งเงื่อนไขแบบนี้มาหรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับมันต้องเป็นลักษณะที่ว่าก้าวไกลเขา ออกไปเอง นะครับไม่ใช่เพื่อไทยไปขับไล่สายส่งครับผมเชื่อว่าจะเป็นแบบนี้นะแต่ไม่ได้แปลว่าก้าวไกลจะอยู่ในรัฐบาล แน่ๆนะแต่ขณะนี้มันอยู่ในขั้นตอนนี้ ถ้าหากว่าขั้นตอนนี้ผ่านไปคือก้าวไกลก็เกิดถอยออกไปแล้ว มันก็ต้องเติมก็จะเป็นขั้นต่อไปประเด็นคือสิ่งนี้จะเกิดขึ้นในรอบคุณเศรษฐาทวีสิน27 กรกฎาคมนี้ หรือจะเป็นรอบคุณ แพทองธารถ้าหากคุณเศรษฐาเกิดไม่ถึง375ขึ้นมาแต่ผมว่าถึงถ้าจะทำจริงๆอ่ะ
อุ๊งอิ๊ง โดยที่ยังมีก้าวไกลอยู่
ผมว่าถึง
เอาเสียงจากไหนอาจารย์สว
ตอนนี้ขาด51เองนะ
ครับ
แล้ว51อย่าลืมว่า มีเสียงที่เคยประกาศไว้นะครับว่าจะโหวตให้กับเสียงข้างมาก ของ สภาผู้แทนประมาณ30กว่า ใช่ไหมครับ ตอนนั้นเนี่ยเสียงเนี่ยแล้วหาเติมมาอีกเนี่ยนะครับเราก็ทราบว่าในแง่ของ connection ก็ดีหรือศักยภาพในการที่จะไปพูดคุยเจรจาของเพื่อไทยเขามากกว่า
ของเพื่อไทย
ก้าวไกลในแง่นี้ แล้วก็ เขาขาด51เท่านั้น
ครับ
นะครับแล้วพอเป็นคุณเศรษฐาเนี่ยจะมาตั้งแง่ว่า อย่างที่ตั้งกับคุณพิธาเนี่ยมันก็เห็นจะลำบาก นะครับแล้ว พรรคเพื่อไทยเนี่ยคุยได้ทุกพรรคถูกไหมครับในการเติมผมคิดว่าถ้าเอาจริงเนี่ยจบที่คุณเศรษฐา
อยู่ที่ว่าเอาจริงหรือเปล่า
ผม
อาจารย์ใช้คำว่าถ้าเอา
พูดกลางๆนะเพื่อไทยทำได้ถ้าจะทำคือคุณเศรษฐาเป็นนายกโดยมีก้าวไกล แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยตอนนี้มันเหมือนกับสองฝ่ายก็รอใครพูดก่อน ใช่ไหมครับผมคิดว่าก้าวไกลเนี่ยเขาพูดมาแล้ว
ครับ
นะครับแต่ว่าต้องรอเป็นทางการอีกหรือไม่ก็ต้องรอดูชั้นเชิงกัน
อาจารย์สูตรที่หลายๆสื่อก็ยังไม่ถึงกับตัดความเป็นไปได้เลยนะคือหมายถึงก็ในเมื่อเพื่อไทยเป็นรัฐบาลแน่ๆ
ครับ
100% ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่นายกไม่ได้อยู่กับเพื่อไทยก็ในเมื่อมันบล็อกโหวตกัน แค่เสนอได้คนละครั้งนะถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเขาต่อรองโดยการที่ไม่เอาแม้กระทั่งคุณเศรษฐาคุณอุ๊งอิ๊งอาจารย์ชัยเกษมก็ไม่เอาเพื่อจะให้หลุดไปถึงลุงเนี่ย จะได้เสียงสวได้เสียงฝั่ง188เสียงมาเติมเนี่ย
มันดูเป็นไปได้ไงใช่ไหมเพราะว่าได้คนละรอบไง คุณเศรษฐาหนึ่งรอบคุณแพทองธารหนึ่งรอบอาจารย์นิดอาจารย์ชัยเกษมอาจจะไม่
ใช่ มันอีกไม่กี่ครั้งก็ถึงแล้วอาจารย์
อีกสองครั้งถึงแล้ว
ครับ
แต่ว่าสมมติคุณเศรษฐาไม่ได้ คุณแพทองธารจะไม่ได้ด้วยไหม ไม่มีทาง จบที่เพื่อไทยคือโอกาสของการจะข้ามไปถึงลุงเป็นนายกแทนเนี่ย นะครับแน่นอนครับเพื่อไทยเป็นรัฐบาลตลอดนะทุกสูตรนะ ก็จะเห็นภาพเฮ้ย กระแสประชาชนจะมา ลงถนนกันไหม
ครับ
ผมเนี่ยนะไม่ได้มีเจตนาอื่นใดนะครับพอพูดว่าจะข้ามไปถึงขนาดนั้นเนี่ย ภาพของเหตุการณ์ในอดีตเนี่ย ว่าเกิดการตั้งรัฐบาลที่ไม่สนใจเสียงประชาชนเนี่ยแล้วถูกต่อต้านมันขึ้นมาเลยอ่ะ ผมไม่คิดว่าถ้าเกิดในทางเลือกที่ฉลาด แล้วให้บ้านเมืองเดินหน้าไป อันนี้คือกลาง เอาก้าวไกลก็อาจจะ ไกลเกิน ให้ลุงก็ถอยหลังมากไปเพื่อไทยเป็นรัฐบาลและเป็นนายกมันเหมือนเป็นแนวทางประนีประนอมแล้วผมเชื่อว่าจบที่คุณเศรษฐาหรือไกลสุดนะ
คุณอุ๊งอิ๊ง
ก็แปลว่าคุณเศรษฐาถูกหักหลัง
เพ
พูดตรงไปไหมเนี่ย
ราะไม่เอาจริง
พูดตรงไหม
<laughs> แต่หมายถึงว่าไปถึงคุณอุ๊งอิ๊งโดยที่สูตรมันก็จะเปลี่ยน อาจจะม
อาจจะต้องมีการเติมมากกว่านั้น
ีพรรคอื่นมาเติมแต่อาจารย์ก็ยังมองไม่ไกลถึงขั้น
มันต้องเติมมากกว่านั้น
นายกก็จะไปมอบให้เขาด้วย
มันมีข้อหนึ่งนะที่ เพื่อไทยเขาได้เปรียบก้าวไกลข้อหนึ่ง คือถ้าเป็นคุณเศรษฐาโดยที่ไม่มีก้าวไกลในรัฐบาลนะ
ครับ
คุณวราวิทย์คิดว่าก้าวไกลจะโหวตให้คุณเศรษฐาไหม
ก็น่าจะโหวตนะ
โหวตเพราะว่าคือสิ่งที่เขาเรียกร้องพรรคการเมืองอื่น
ให้ตามเสียงข้างมาก
เพราะนี่คือหลักการปิดสวิตช์สวคือสสต้องไม่เกี่ยวกับตัวบุคคลแต่เป็นเรื่องของผู้รวมเสียงได้อันดับหนึ่งนั้นก้าวไกลเขาได้เสียงเพื่อไทยได้เสียงอยู่แล้วเว้นแต่อะไรรู้ไหม เกิดมีปัจจัยทำให้เขา ต้องคิดใหม่ เช่นในสมการมีพรรคพลังประชารัฐ
หมายถึงก้าวไกลจะไม่โหวตให้
หรือเปล่า นะครับ
ถ้าคุณยังไงคุณก็ได้เสียง พออยู่แล้วเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นจะต้องให้151เสียงของก้าวไกลมาโหวตให้กับเพื่อไทยถ้าถึงเวลาวันที่คุณสลับขั้ว
แต่ว่าเป็นไปได้ว่าเขาจะโหวตให้อยู่ดี ทำไมรู้ไหมฮะ การที่ เพื่อไทยนะครับจะเปลี่ยน ไปจากสิ่งที่เคย ประกาศไว้ นะครับว่าจะไม่ร่วมกับพลังประชารัฐเนี่ย โดยที่พลเอกประวิตร ยังเป็นหัวหน้าพรรคอยู่เนี่ย
ครับ
มันไปลำบากนะ เราจะได้เห็นพลังประชารัฐที่ไม่มีพลเอกประวิตรเป็นหัวหน้าพรรค
ต้องสังเวยลุงสักหน่อย
ก็ลุงหนึ่งก็ถอยไปแล้วอ่ะพอถึงจุดนี้ก็คงเป็นลุงที่สองผมอ่านเกมแบบนี้ไม่งั้นแล้วเนี่ย
ไปแล้ว
คือจะให้ข้ามไปถึง
โอเค คือ
พลเอกประวิตรเลยเนี่ยนะครับมันไปไม่ได้
สุดของเพื่อไทยที่อาจารย์พอจะมองเห็นความเป็นไปได้คือนายกยังเป็นของเพื่อไทยโดยที่อาจจะมีพรรคลุงแต่ไม่มีลุง เข้ามาร่วม
นั่นคือหมายได้ผมหมายถึงถ้าคุณเศรษฐา ไม่ถึง375
และจะไปถึงคุณอุ๊งอิ๊ง โดยที่ไม่มีก้าวไกลแล้วแต่ยังไม่คิดว่ามันจะไปไกลถึงขั้นไปมอบนายกให้ลุงด้วยอาจารย์ประเมินขั้วอำนาจเก่าต่ำไปหรือเปล่าครับ
ไม่ถ้าเป็นอันนั้นแปลว่าเพื่อไทยเขาตั้งใจไปถึงเองอ่ะ ถูกไหมครับเพราะเพื่อไทย อยู่ดีลุงจะเป็นนายกได้ไงครับมีทางเดียว
เขาก็สวไม่โหวตให้เขาอาจารย์
เพื่อไทยเนี่ยผมกลับมาคำถามเดิม เพื่อไทยก็ทำได้ไหม ตัวเลข375
เฉพาะเอาสสเอาเฉพาะสส ถ้าอ้างว่าสวไม่โหวตให้เขา
อย่าลืมว่ามีสวประมาณ30คนนะครับที่เขาโหวตให้กับเสียงข้างมากแล้วมันหายไป10กว่าคน